บิดซ้ายหน่อย บิดขวาหน่อย เอ้ยทำอะไรของท่านอะ ถ้าทำไม่ได้ เดี๋ยวข้าช่วยนวดมา
ไปให้พ้นเขาจะไปข้างนอก
ไปข้างนอกเหรอ หรือว่าในบรรดาข้ารับใช้ชั้นต่ำจะมีคนขับรถม้า ทุกคนหยุดงานประท้วงไปหมดแล้วนี่นาใช่ไหมล่ะ
เจ้าคิดว่าตระกูลเซียวมีแต่ข้ารับใช้ชั้นต่ำเหรอ
จ้าจ้า
คุณหนูใหญ่ พวกเรา
อ๋อมันค่าค่าชั้นสูง
อ๋อเออใช่
อ๋อเพราะมัน
แต่ว่ามันทำอะไรไม่เป็น
มันทำไม่เป็นไง
ฮะ
คุณหนูใหญ่เราหยุดรถม้าไม่ได้
เรียบร้อย
ใช่
โอ้ย
มันมันแบ่งถ้าแฟร์ปะมันก็ไม่แฟร์อะ
อืม
หรือให้ข้าแบกท่านไหม
มันไม่แฟร์อยู่แล้วเพราะมันทำอะไรไม่เป็นไง ดูผลงานสิ
เออ ไอชั้นสูงอะมันมีทำไม
อ้าวจบแล้ว
อ้าวจบแล้วกำลังหงุดหงิดเฮ้ยโอเค
อยากเห็นน่ะ
EP สี่จบแล้วนะคะ แต่ว่าอยากดูตอนต่อไปมากเลยอะ
ใช่
เพราะพระเอกมันมีมีความเผด็จการอะเนาะชอบชอบนะ
อืม โอเคจ้า ไปแล้วจ้า ไปไปทุกคนสนุกมากเรื่องนี้ เดี๋ยวต่อมา EP ห้า
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาต่อ EP ห้า.